สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ เอื้อยพามาเอ็ดเตอมื้อนี้ นี่ เอื้อยพามานั่งตากแดดค่ะ อากาศดีดีมา อากาศดี ลมเย็นๆ ค่ะ ลมเย็นๆ ซะ เมื่อกี้นี้พันอยากหนาวอยู่ มานั่งหน่อยนึงก็เลยเข้าไป อันนี้มันก็จักโมง เอ้ยเบิ่งดู 11 โมงกันนะ ครึ่งละ ก็แดดก็เริ่มจ้าขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถึงกับฮ้อนเด้อค่ะ พอดีอากาศกำลังงามๆ นะจ้ะ มาเด้อ นั่งนำเอื้อยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ม่วนๆ จ้า ลมพัดมีแฮง มีแฮงค่ะ หลับตาใส่เลยเด้อจ้ะเด้อ มา โอ้ย เสียงนกฮ้องเนาะค่ะเนาะ นกฮ้องเพลงให้ฟังนำ อ่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พอดี พอดี บ่เหิง บ่สั้น บ่ยาว พอดีเนาะค่ะเนาะ เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีเด้อจ้า